สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ living room นะครับไซส์ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ใช่ครับผม
แสงแดดก็ปกป้อง น้องเร่งแอร์พี่หน่อยสิคะ ร้อนมาก ฝุ่นจากสิ่งสกปรกก็ปกป้อง ฝุ่นควันก็ปกป้อง
เดี๋ยวเซตหน้าคุณพิมพ์หันหน้าไปทางไฟเลยนะคะ ค่ะ ขยับนิดนึงค่ะ 1 2 3
แสงจากแฟลชก็ปกป้อง เหมือนมีซากุระมาปกป้องผิวหน้าพิมพ์ได้ทั้งวัน ก็เพราะนามูไลท์ซากุระฮาเซล Soothing Essence Gel เกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงไม่ระคายเคือง บำรุงและฟื้นฟูผิวให้ชุ่มชื้นด้วยดอกซากุระ และไฮยาลูโรนิกที่ช่วยเก็บอุ้มน้ำให้กับผิว มีส่วนช่วยกรองรังสี UV จบทุกขั้นตอนในกระปุกเดียว พิมพ์แนะนำค่ะ นามูไลท์ซากุระฮาเซล Soothing Essence Gel หาซื้อได้ตามร้านค้าสะดวกชั้นนำหรือช็อปสะดวกสะดวกเพียงโทร 02 024 4444